วันที่ยอ เออ เออ
เผยหน่อยไว้
อ่านี่เราต้องหลีกทางให้ท่านโค้ชพ่อ พ่อเซียนเดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลง YouTube อยู่บ้านทำบ้าน
ยังไม่เห็นเลยเห็นยังอ่ะ
ฮะ
ยืนข้างนอกนี่เหรอ
เอานี่เขาไปแล้ว เจ้าของงานอยู่นู่นแล้วไป บ๊ายบาย
โอ้ได้ไปเข้าเป้า พี่จบพี่จบไม่เสียมั้งจบแล้ว เจ้า
เสียสองพัน
เสียเหรอ
เสียอะไรวะ
เถียง
บ๊ายบาย
ได้
สวัสดีครับ
พันเนี่ย
สวัสดีครับ
เราไอ้ดีบ่นแล้วผมก็กินเด็ดแหละ